สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นางกะมีหมู่มากินข้าวนำเด้อจ้า มีน้องเพิ่นมากินข้าวนำ ได้ตำบักแตงสู่เพิ่นกิน แล้วก็มีแกงเห็ดจ้า แกงเห็ดแล้วก็แจ่วปลาแดกเฮา แล้วก็นี่จ้า อาหารพิเศษเฮามื้อนี้ก็ต้มตีนงัวจ้า มื้อวานนี้นางไปร้านคนดำผักบ่มาจ้า แต่ว่านางไปเห็นตีนงัว นางเลยซื้อมาพุ้นล่ะจ้า ขนก็บ่ได้เอาออกเด้ นางกินมันโลด กินเป็นผักเป็นหญ้าไปโลดจ้าพี่น้อง น้องเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องแล้วก็นางก็เลยขอถ่ายอาหารก่อนจ้า ให้น้องเพิ่นนั่งถ่า น้องเพิ่นว่าถ่ายโลดบ่เป็นหยังว่าซั่น นางก็เลยถ่าย มาเด้อจ้า มากินอาหารแซ่บๆ นำนาง อาหารหน้าตาน่ากินค่ะ ที่ครัวนางเอกฟินแลนด์ พุ้นนะคะ เบิ่งหิมะ เบิ่งดูจ้า นางจุดเทียน พุ้นหิมะ เบิ่งวิวบรรยากาศทางนอกพร้อมจ้า เบิ่งหิมะ มื้อนี้อยู่ที่ลบ 23 องศาเด้อจ้า บ้านที่นางอยู่เนี่ย ลบ 23 องศา กองหิมะเฮาก็บ่ไปทางใดดอกจ้า หนาเตอะอยู่นี่ บ่ทันได้ไปกวาดหิมะเทื่อเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มหนึ่ง เห็นบ่จ้า จุดเทียนสร้างบรรยากาศจ้า ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ก็มีบักส้มบักกล้วย มีดอกไม้พร้อมจ้า นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ สู่น้องเพิ่นกินจ้า มาเด้อจ้า มากินมาแซ่บนำนาง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องนางเอกฟินแลนด์นำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า